สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube แล้วก็รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับหลายเรื่อง นะครับประเด็นที่น่าสนใจที่ว่าก็เป็นประเด็นทางการเมือง นะฮะ ในต่างประเทศนะครับที่เกี่ยวข้องกับพวกเราถ้าดูสถานการณ์ทางการเมืองในการต่างประเทศสถานการณ์เศรษฐกิจและสังคมแล้ว เราจะรู้เลยฮะ ว่าโลกกำลังเกิดอะไรขึ้นและเราจะเข้าใจทันทีว่าในประเทศไทย กำลังจะเกิดอะไรขึ้นและจะมีผลลัพธ์อย่างไร จากผลที่ออกมานะครับเพราะเรียกว่าเห็นปรากฏการณ์วิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการการสังเคราะห์ได้เลย นะครับ ปรากฏการณ์ตอนนี้ทั้ง ฝรั่งเศส ทั้งเวเนซุเอลา กำลังหนักเลยทีเดียวนะสหรัฐอเมริกาก็คุกรุ่นพอสมควร นะก็หนักเหมือนกัน นะอังกฤษก็ Brexit ก็หาทางออกไม่ได้ นะกษัตริย์ในประเทศมาเลเซียก็มีการเปลี่ยนแปลงพระมหากษัตริย์พระราชาธิบดีที่ห้าลาออกก็มีพระราชาธิบดีที่หก นะครับเข้ามาดำรงตำแหน่งรอวันสถาปนานะครับแล้วก็ในญี่ปุ่น ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงพระมหากษัตริย์ องค์เก่าจะลาออกองค์ใหม่จะมานะครับราชการในประเทศไทยนะฮะก็จะมีงานราชาภิเษกมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ครับปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับนาจิบราซักฮะจากมาเลเซียก็ดิ้นเฮือกสุดท้ายส่งทนายขอเลื่อนการไต่สวนนะครับ วัน เอ็ม ดี วี วัน เอ็ม ดี บี นะครับพรุ่งนี้ออกไปหวังถ่วงเวลา นะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี กับสำนัก <coughs> สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่า นายกรัฐมนตรีนาจิบราซักนะครับของมาเลเซียอดีตเป็นอดีตนายกนะครับ ซึ่งมีคำสั่งตามกำหนดต้อง ขึ้นศาลไต่สวน ในคดีกองทุนวัน เอ็ม ดี บี นะ ที่จะขึ้นศาลแต่กลับดิ้นเฮือกสุดท้ายด้วยการส่งทนายความเลื่อนนะ ออกไปหวังจะเป็นการถ่วงเวลานะฮะวัน เอ็ม ดี บี ก็เป็นโครงการ นะฮะเงินกู้นะฮะที่ นาจิบเนี่ย กู้มาแล้วสุดท้ายก็ถูกกล่าวหาว่าเอาเงินดังกล่าวเนี่ยไปใช้ส่วนตัว นะเป็นประเด็นที่สุดท้ายนาจิบราซักพร้อมภรรยาถูกยึดทรัพย์ถูกอายัดไว้ แล้วก็มีการถูกแจ้งข้อ <coughs> แจ้งข้อกล่าวหาด้วย นะครับก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซีย ถูกล้มด้วยมหาเทมโมฮัมหมัด <coughs> นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกาก็มีการส่งเรือพิฆาตสองลำเข้าไปใกล้เกาะพิพาทในทะเลจีนใต้นะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่า เรือรบของสหรัฐอเมริกาสองลำใกล้หมู่เกาะนะครับที่ถูกอ้างสิทธิ์โดยจีนในทะเลจีนใต้ ทางเจ้าที่สหรัฐอเมริกานะครับ บอกกับรอยเตอร์ว่าการเคลื่อนไหวนี้น่าจะสร้างความไม่พอใจ ให้กับทางการปักกิ่งในความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างระบบเศรษฐกิจใหญ่นะฮะ ในที่กำลังเกิดขึ้นในระดับโลกนะสหรัฐใช้กลยุทธ์หลายที่ใจจู่ๆก็เอาเรือรบแล่นไปที่หมู่เกาะสแปรลี่เพื่ออะไรฮะ นะเป็นหมู่เกาะพิพาทในเอเชีย ก็เพื่อที่จะหลักนี้ด้วยกลยุทธ์การก่อกวนในระหว่างที่จะมีการเจรจาสงครามทางการค้ากันอยู่มีการจับกุมตัวประกันคือเหมิงหวันโจว นะครับ ก็เป็นรองประธานกรรมการบริษัทหัวเว่ยอยู่นะกำลังมีการเจรจาจีนไปจับที่แคนาดาจีนก็จับ คนของแคนาดาสิบสามคนประหารชีวิตไปหนึ่ง นะครับแล้วก็ขู่ว่าจะดำเนินการที่เหลือซึ่งเป็นคนของแคนาดาพลเมืองของแคนาดา จนสหรัฐประกาศเตือนว่าพลเมืองของสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในจีนให้ระมัดระวังด้วยอาจจะโดนด้วยเหมือนกันซึ่งสหรัฐก็เริ่มรู้ตัว นะครับว่ามีโอกาสสูงคราวนี้สหรัฐใช้กลยุทธ์การก่อกวนจีนมึงมึงเอาเรือรบไปเฉียดไปเฉียดมานะสถานการณ์ในเอเชียก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดฮะเราเรียกว่าเป็นการแย่งชิงแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ นะที่สหรัฐไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยนะแต่สหรัฐก็จะเอาเออเขาก็เดินกลยุทธ์ของเขาเพื่อผลประโยชน์ของชาติเขาเองนะ ในขณะที่รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเยือนแอฟริกานะครับ อัฟกานิสถานเป็นครั้งแรก ย้ำรัฐบาลของอัฟกันต้องมีส่วนร่วมในการเจรจาสันติภาพ นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเพน เพนทริกนะครับ ชานาฮานเดินทางถึงอัฟกานิสถานในการเดินทางเยือนครั้งแรกของเขาในตำแหน่งนี้แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญของรัฐบาลอัฟกานิสถานที่ต้องมีส่วนร่วมในการเจรจาเพื่อยุตินะสงคราม สิบเจ็ด ปีหลังจากที่ถูกกีดกัน โดยตลอดนะก็ เป็นหลักกลยุทธ์นะเข้าไปแบ่งแยก ตะวันออกกลางเป็นสำคัญนะเห็นสหรัฐไปอเมริกาเนี่ยหลักเลยกลยุทธ์ก็จะวางกลยุทธ์หลักเลยแบ่งแยกและปกครองยุให้คนแต่ละประเทศ ในประเทศนั้นสู้กันเองอ่ะง่ายๆหลักของเขาเนี่ยเรียกว่ากลยุทธ์แบ่งแยกและปกครอง นะทำไปทั่วแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยล่าสุดก็ทำในเวเนซุเอลา นะครับรัฐบาลออสซี่นะฮะลงนามเป็นหุ้นส่วนกับฝรั่งเศสในโครงการการสร้างเรือดำน้ำมูลค่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานรัฐบาลของออสเตรเลียนะครับลงนามว่าด้วยการ เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์นะ กับฝรั่งเศสเพื่อที่จะจัดสร้างเรือดำน้ำนะฮะ ประสิทธิภาพล้ำสมัยจำนวน สิบสอง ลำมูลค่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับสะท้อนให้เห็นถึงแผนการขยายอิทธิพลของ แคนเบรานะครับในแถบแปซิฟิกนะเป็นการร่วมมือกันนะก็เป็นกลุ่มนาโต้ด้วยกันกลุ่มสหภาพยุโรปด้วยกันนะก็ทำแผนเรือดำน้ำขึ้นมา ไปที่ซาอุดิอาระเบียกันบ้างในฝั่งของตะวันออกกลางครับ รัฐบาลของซาอุดิอาระเบียยังไม่รู้ว่าศพของคาชอกสกี้ถูกนำไปทิ้งที่ไหน นะครับ สำนักข่าว เอ พี รายงานว่ารัฐบาลซาอุดิอาระเบียยังไม่ทราบ ว่าศพของจามานคาชอกสกี้นะครับผู้สื่อข่าวของ วอชิงตันโพสต์เนี่ย ถูกฆาตกรรมใน <coughs> สถานีกงสุล นครอิสตันบูลเมื่อปีที่แล้วนะถูกนำไปทิ้งหรือถูกไปซ่อนที่ไหนแม้ทีม สังหารจะถูกจับแล้วก็ตามเจ้าที่ระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียก็ให้สัมภาษณ์ แบบนั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในซาอุดิอาระเบีย นะในการแย่งชิงอำนาจกันสุดท้ายก็มีนักข่าว วอชิงตันโพสต์เนี่ยเสียชีวิต นะครับอเมริกันก็พยายามเอาเรื่องนี้บีบ นะครับซาอุดิอาระเบียให้มายืนข้างของฝั่งประชาธิปไตย นะฮะแล้วก็ให้ถอนตัวออกมาจากฝั่งคอมมิวนิสต์นะเพราะรัสเซียตอนนี้ก็ไปยืนฝั่งรัสเซีย นะบอกว่าถ้าตัดโน่นนี่นั่นนะอ้างเหตุนี้ขึ้นมาไม่งั้นฉันจะตัดโน่นนี่นั่นคุณอาจอาวุธอาวุธสนับสนุนฉันไม่ให้อะไรประมาณนี้ก็เป็นการบีบแบ่งแยก ศัตรู นะครับ ในขณะที่สื่อแฉนะครับชั่วโมงการทำงานของ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยของสหรัฐอเมริกานะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรัมป์หมดไปด้วยเรื่องของการส่วนตัวแน่นะสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ย ออกมาชี้แจงที่มีสื่อรายงานว่าเขาใช้ชั่วโมงทำงานส่วนใหญ่ไปกับการพักผ่อน ขณะที่ทำเนียบขาวเร่งล่าตัวมือดีที่เอาตารางงานของผู้นำสหรัฐอเมริกา ไปเผยแพร่ต่อสื่อมวลชนนะจริงๆมันก็ ไม่จำเป็นจะต้องนั่งทำงานตลอดเวลานะผู้นำ นะไม่จำเป็นเลยมัน บางทีมันต้องใช้ความคิดแค่นั้นเอง นะครับคนก็ทำงานไปผู้นำก็ สามารถสั่งการได้อันนี้มันมันเป็นทฤษฎีการบริหารไม่จำเป็นต้องโอ้โหมันนั่งเครียดนั่งทำงานมาโต๊ะทำงานอันนี้ต้องยอมรับว่าทรัมป์ก็ทำถูก นะผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จโดยส่วนใหญ่จะใช้ปัญญา นะมากกว่าการใช้กำลัง นะครับในขณะที่เรโนประนามนิสสันนะย่องเงียบนะฮะแอบงุบงิบ สอบนะ คาร์ลอสโกนส์นะครับสำนักข่าว เอ พี กับสำนักเอเจนซี่กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า ทีมงาน ทนายความของเรโนนะผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติฝรั่งเศส วิจารณ์นิสสันนะยักษ์ใหญ่นะของญี่ปุ่นเป็นหุ้นส่วนในกลุ่มพันธมิตรเดียวกันในเรื่องของการดำเนินการสอบสวนเกี่ยวกับกรณีอื้อฉาวนะคาร์ลอสโกนนะครับหนังสือพิมพ์ฉบับวันอาทิตย์ของแดนน้ำหอมก็รายงานแบบนั้นนะเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นที่ตอนแรกจะมีการผนวกรวมกัน ระหว่างนิสสันกับเรโนนะก็มีรายงานอย่างนั้นแต่สุดท้ายผู้บริหารของนิสสันถูกจับกุมตัวซะก่อนการผนวกรวมจึงต้องชะงักงันลงนะ ส่วนสถานการณ์ในเวเนซุเอลากับฝรั่งเศส ฝรั่งเศสตอนนี้ก็กลุ่มเสื้อกั๊กเหลืองก็ออกอาละวาด <coughs> บุกเผา นะทำลาย นะบุกเข้าสภาแล้วก็ปรากฏว่าถูก มีการปาระเบิดจนกระทั่งผู้ชุมนุมคนหนึ่งแขนขาด นะใครเห็นประชาธิปไตยหลักคิดประชาธิปไตยต้องคิดให้ดีนะ ประชาธิปไตยที่มีต้นแบบที่พันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์เนี่ย ขณะรัฐประหารเมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ยี่สิบสี่ มิถุนายนย่ำรุ่ง หกนาฬิกาเนี่ย นะครับโจโลเลิกเอามาใช้ในประเทศไทยเนี่ย เอามาจากคิดมาจากฝรั่งเศสเนี่ยเป็นนักเรียนฝรั่งเศสทั้งนั้นเลยแล้วเอาการปกครองของอังกฤษมาผสมผสานจนเป็นการปกครองของไทย จึงไม่เหมาะกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนา <coughs> นะครับห้าประการของคนไทย เป็นหลักที่จำควรจะเกิดแต่มันไม่เกิดนะครับจึงส่งผลทำให้อะไรเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น นะครับในประเทศไทย เกิดก่อนเลยสังเกตได้ดีในฝรั่งเศสเนี่ย การชุมนุมในฝรั่งเศสตอนนี้เพิ่งมาเกิดไทยชุมนุมแบบเดียวกันเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยาวจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฝรั่งเศสชุมนุมยาวมา สิบสาม อาทิตย์แล้ว นะกำลังเข้าสู่การแตกหักเรียกร้องให้มีการปลดประธานาธิบดีมีม็อบชนม็อบมีการสร้างสถานการณ์เกิดขึ้น มีการสู้กันนะ สู้กันระหว่างม็อบสองฝ่ายฝ่ายแดงกับฝ่ายเหลืองเหมือนแบบประเทศไทยเลยกับแกะเลย นะครับแต่ประเทศไทยเนี่ยแตกหักเสียก่อนเนี่ยเห็นไหมฮะ ต้นไม้พิษผลของมันก็คือผลไม้พิษ จึงเป็นที่มาของการที่ประเทศไทยต้องมีการปฏิรูปประเทศ เพราะไปเดินแบบนี้ต่อไปก็ดูฝรั่งเศสไว้เป็นตัวอย่างฮะ โครงสร้างการปกครองของฝรั่งเศสก็ส่งผลทำให้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่วงจรอุบาทวนเป็นวงกลมอย่างเงี้ยป่าสิบเจ็ดปีละ ในประเทศเวเนซุเอลานะครับเวเนซุเอลาตอนนี้ นะรัฐบาลของนิโคลัสมาดูโรประกาศสภาวะสงคราม สั่งกำลังทหารเตรียมพร้อมเต็มอัตราศึกนะครับในประเทศนะครับกองทัพก็ยืนอยู่ข้างนิโคลัสมาดูโรนะครับการยืนข้างของนิโคลัสมาดูโรครั้งนี้เนี่ย นะครับหลังจากที่ สี่สิบ ประเทศฮะไม่ว่าสหภาพยุโรปแล้วก็ประเทศลาตินอเมริกันเนี่ยมีการประชุมหารือกันอ้างว่าเทียบว่าสร้างความสันติสุขนะความสงบ ภายในเวเนซุเอลาแต่ข้อที่จริงแล้วกำลังวางแผนที่จะบุกเข้าไปในเวเนซุเอลาซึ่งผ่านมาที่ปรึกษาฝ่ายกลาโหมของ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ก็ได้นำบอกว่าเตรียมบุกเอาให้เห็นและเตรียมบุกเวเนซุเอลาให้เป็นถือกระดาษให้เห็นให้นักข่าวเห็น ก็เป็นการข่มขู่เวเนซุเอลาเวเนซุเอลาก็เลยมีการเตรียมพร้อม เพราะว่าตอนนี้เขาใช้วิธีการแทรกซึมด้วยการส่งอาหารเข้าไปนะว่าเป็นการช่วยเหลือโน่นนี่นั่น ทำให้ประเทศนี้เนี่ย ประชาชนที่อยู่ในภายในประเทศเนี่ยจะต้องลุกฮือขึ้นมานะเพราะว่าประชาชนกำลังแล้งแค้นต้องการอาหารนะ <coughs> หลักที่ฝั่งสหภาพยุโรปทำแบบ <coughs> แบบนี้ สหรัฐทำแบบนี้เรียกว่าการแบ่งแยกและปกครองให้คนภายในประเทศเนี่ยลุกฮือแล้วล้มนิโคลัสมาดูโรเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับในอิรัก ในสงครามอิรักนะครับแล้วก็เป็นประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นเลย นะ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับสถานการณ์ตอนนี้ของโลกเป็นไปด้วยความตึงเครียดไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น นะเป็นไปด้วยความตึงเครียดและกำลังเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าการแตกหักและการเปลี่ยนแปลง อย่ากระพริบตาฮะ โลกกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงและเร็ววันนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในที่สุด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือนกับสี่วัน คือของขวัญที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทยนั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือน กับสี่วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือนกับสี่วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วิหก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ at vihok news ครับ